สำหรับคนรุ่นใหม่อาจรู้จักโซโลมอนผ่านเรื่องราวของขุมทรัพย์ ตราประทับ กุญแจย่อย หรือปีศาจ เจ็ดสิบสอง ตนกันมาบ้าง แต่ที่จริงแล้วโซโลมอนเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลที่มีตัวตนอยู่จริงเมื่อ สามพัน ปีก่อน วันนี้ AbdulThaiTube จะชวนมาทำความรู้จักกับต้นตอ ตำนานที่มา กับ แปด เรื่องน่ารู้โซโลมอน กษัตริย์ผู้ฉลาดและรวยที่สุดในโลกกันครับ หนึ่ง โซโลมอน บุตรแห่งเดวิด ไม่เพียงแค่โซโลมอนเท่านั้นที่เป็นผู้มีชื่อเสียง แต่เดวิดพ่อของโซโลมอนก็โด่งดังไม่แพ้กัน ผ่านเรื่องเล่าขานของการต่อสู้ระหว่างเดวิดเมื่อครั้งยังเป็นเด็กเลี้ยงแกะกับนักรบโกไลแอธ ต้นแบบของการเอาตัวรอดของผู้ที่มีกำลังน้อยกว่า สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งและตัวโตด้วยการใช้มันสมองและอาวุธที่เหมาะสมสามารถตัดหัวของโกไลแอธได้สำเร็จ ทำให้เดวิดได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพ แต่งงานกับเจ้าหญิง และเป็นกษัตริย์องค์ที่สองของอาณาจักรอิสราเอล ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มได้ในเวลาต่อมา สอง ขึ้นครองบัลลังก์แบบไม่คาดคิด โซโลมอนเป็นบุตรของกษัตริย์เดวิดแต่ไม่ได้คาดหวังมาก่อนว่าจะได้ขึ้นครองสมบัติเป็นผู้นำองค์ต่อไป แต่ด้วยการแข่งแย่งชิงบัลลังก์ระหว่างรัชทายาทกับเจ้าชายองค์อื่นๆ ทำให้สุดท้ายโซโลมอนเจ้าชายที่เกิดจากนางบัธเชบา สนมคนโปรดของกษัตริย์เดวิดก็ได้ขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ยังทรงเป็นวัยรุ่น และปกครองอิสราเอลเป็นเวลา สี่สิบ ปี ในช่วง เก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาลและยังสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองให้กับอาณาจักรเป็นอย่างมาก สาม โซโลมอน กษัตริย์ผู้เปี่ยมไปด้วยสติปัญญา ความฉลาดของโซโลมอนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว เมื่อคราวที่ได้ตัดสินคดีความกรณีหญิงสาวสองคนแย่งเด็กคนหนึ่ง โดยต่างก็อ้างว่าเป็นลูกของตน โดยหญิงทั้งสองคลอดบุตรในเวลาไล่เลี่ยกันพักอยู่ด้วยกันตามลำพัง แต่หญิงคนหนึ่งเผลอทำลูกเสียชีวิต และพยายามที่จะมาขโมยลูกของผู้หญิงอีกคนไปเป็นของตัวเอง จึงทะเลาะวิวาทกัน และผู้ที่ทราบความจริงว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของใคร มีเพียงหญิงทั้งสองคนนี้เท่านั้น ด้วยความยุติธรรมโซโลมอนซึ่งเป็นผู้ตัดสินความจึงให้นำดาบมาตัดแบ่งเด็กออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ผู้เป็นแม่ตัวจริงด้วยความกลัวลูกจะบาดเจ็บเสียชีวิตและด้วยความรักที่มีต่อลูกจึงยอมแพ้ยอมยกเด็กให้กับหญิงอีกคนเมื่อเห็นดังนั้นโซโลมอนจึงสามารถตัดสินคดีได้ประกาศว่าหญิงคนแรกเป็นแม่ที่แท้จริงเพราะโดยธรรมชาติแล้วแม่ย่อมไม่ยอมให้ลูกลำบากและสั่งลงโทษหญิงสาวคนที่สอง สี่ ได้รับพรจากพระผู้เป็นเจ้า โซโลมอนมีสติปัญญาอันปราดเปรื่องเพราะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้ามาตั้งแต่สมัยเดวิดผู้พ่อมีเรื่องเล่าว่าพระผู้เป็นเจ้าโปรดให้โซโลมอนขอพรได้หนึ่งข้อซึ่งหากเป็นคนทั่วไปก็มักจะขอทรัพย์สินเงินทองแต่โซโลมอนเลือกที่จะขอในเรื่องสติปัญญาแทนซึ่งนั่นเป็นคำขอที่ชาญฉลาดอย่างมากเพราะที่สุดแล้วพระผู้เป็นเจ้าก็ทรงประทานพรในเรื่องความมั่งคั่งและอำนาจตามมาอีกด้วย ในช่วงชีวิตการปกครองของโซโลมอนสามารถขยายอาณาจักรอิสราเอลออกไปได้อย่างกว้างขวางชนเผ่าต่างๆมีความแน่นแฟ้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจนทำให้โซโลมอนเป็นผู้นำที่ได้รับการยกย่องว่ามีอำนาจมากที่สุดในยุคนั้น ห้า สร้างวิหารขนาดใหญ่เพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้า วิหารแห่งแรกใช้เวลาสร้างเพียงสี่ปีก็สามารถเนรมิตอาคารขนาดใหญ่ที่ทำจากหินนำมาเรียงต่อกันสูง สองร้อยยี่สิบแปด เมตรโครงหลังคาทำจากไม้ตกแต่งด้วยทองคำหรูหรามีรูปปั้นเทวดาและสฟิงซ์ วิหารแห่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการแสดงความจงรักภักดีและนับถือพระผู้เป็นเจ้าเป็นอย่างมากเพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสร้างวิหารขนาดใหญ่ให้แล้วเสร็จได้ในเวลาอันรวดเร็ววิหารนี้ตั้งตระหง่านต่อมาอีก สี่ร้อย ปีก่อนที่จะถูกชาวบาบิโลเนียทำลายลงในเวลาต่อมานักโบราณคดีสามารถยืนยันถึงตำแหน่งที่ตั้งที่ชัดเจนได้ในกรุงเยรูซาเล็มในยุคปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการสร้างวิหารแห่งที่สองเป็นศูนย์รวมจิตใจขึ้นมาใหม่ในราว ห้าร้อยสิบหก ปีก่อนคริสตกาลและถูกทำลายลงอีกเช่นกันในอีก ห้าร้อย ปีต่อมาโดยเหตุผลด้านความเชื่อทางศาสนาและการแย่งชิงดินแดนที่เป็นฐานที่มั่นแห่งความศรัทธาที่แตกต่างกัน หก โซโลมอนผู้นำที่ร่ำรวยที่สุดในโลก นอกจากจะเป็นที่ร่ำลือเรื่องความฉลาดแล้วโซโลมอนยังเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยที่สุดในยุคนั้นอิสราเอลทำการค้าและสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับอาณาจักรใกล้เคียงมีบันทึกว่าโซโลมอนได้รับทองคำเป็นเครื่องบรรณาการจำนวนมากตลอดเวลาที่ครองราชย์ซึ่งรวมถึงของมีค่าจากราชินีแห่งชิบาที่เชื่อกันว่าเป็นเจ้าหญิงจากอาณาจักรโบราณของดินแดนอาหรับซึ่งก็คือชาวเยเมนในปัจจุบัน โซโลมอนครอบครองรถม้า หนึ่งพันสี่ร้อย คัน ม้า หนึ่งหมื่นสองพัน ตัว โล่ทองคำ ห้าร้อย อัน อาศัยอยู่ในพระราชวังหรูหราขนาดใหญ่ บัลลังก์และข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ล้วนทำจากทองคำ นอกจากนี้สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดในยุคของโซโลมอน คือหีบแห่งพันธสัญญาที่หุ้มด้วยทองคำด้านนอก ด้านในบรรจุแผ่นศิลาจารึกบัญญัติ สิบ ประการ ที่โมเสสได้มาหลังเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้าบนเขาชีนาย ขณะพาชาวอิสราเอลอพยพจากอียิปต์ข้ามทะเลแหวกมายังดินแดนคานาอัน สร้างอาณาจักรอิสราเอล ซึ่งกษัตริย์เดวิดและโซโลมอนเป็นผู้สืบทอดและเก็บรักษาหีบนี้เอาไว้ โดยมีการระบุว่าสถานที่ที่เก็บรักษาหีบแห่งพันธสัญญานี้ ก็คือวิหารที่โซโลมอนสร้างขึ้นนั่นเอง แต่ปัจจุบันหีบแห่งพันธสัญญานี้ได้หายสาบสูญไป เจ็ด โซโลมอนหลงไหลในอำนาจ หลงลืมพระผู้เป็นเจ้า เมื่อโซโลมอนร่ำรวยมั่งคั่ง ทำให้หลงมัวเมาในอำนาจ มีภรรยาเจ็ดร้อยคน นางสนมอีกสามร้อยคน และหันไปบูชาเทพเจ้าอื่นแทนพระผู้เป็นเจ้า ทำให้พระองค์ไม่พอพระทัยเป็นอย่างมาก แม้โซโลมอนจะคิดได้และกลับตัวกลับใจในภายหลัง แต่ก็สายไปเสียแล้ว เนื่องจากโซโลมอนเสียชีวิต ดินแดนของอิสราเอลก็ถูกแบ่งแยก ถูกรุกราน ถูกยึดครอง และถูกชนชาติอื่นทำลายในเวลาต่อมา แปด โซโลมอนมีตัวตนอยู่จริง หรือเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า เรื่องราวของโซโลมอนปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล ภาคพันธสัญญาเดิมของผู้นับถือศาสนาคริสต์ ในคัมภีร์ฮีบรูของชาวยิว และในคัมภีร์อัลกุรอานของชาวมุสลิม โดยมีคำเรียกโซโลมอนว่า นบีสุไลมาน ซึ่งในเวลาต่อมาได้มีการนำเทียบเคียงสืบค้นกับหลักฐานทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ เพื่อหาคำตอบถึงข้อเท็จจริงแห่งยุคสมัย ทำให้เชื่อได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเดวิดหรือโซโลมอน ล้วนเป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่จริงในสมัยโบราณ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นบันทึกของชาติศาสนาใด พระคัมภีร์นี้ก็ถือเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยโบราณในการบันทึกเรื่องราว ความเป็นมา และความเชื่อศรัทธา เพื่อให้คนในยุคต่อมาได้รับรู้ถึงความยากลำบาก ความยิ่งใหญ่ในการสร้างชาติสร้างประเทศ รวมไปถึงการให้แง่คิดหลักคำสอนให้ผู้คนทำความดี เพื่อความสงบสุขของสังคม เรื่องราวของโซโลมอนยังได้มีการเล่าสืบต่อกันมานำเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาจินตนาการต่อยอด แต่งเติมเรื่องราว ทำให้คนรุ่นใหม่รู้จักกับขุมทรัพย์โซโลมอน ตราประทับของโซโลมอน กุญแจย่อยของโซโลมอน และปีศาจทั้ง เจ็ดสิบสอง ตนในรูปแบบของหนังสือ หนัง เกม หนังสือการ์ตูน เพื่อนๆชาว AbdulThaiTube รู้จักโซโลมอนในแง่มุมไหนบ้างครับ หรือถ้าใครเป็นชาวคริสต์หรือชาวมุสลิมที่ศึกษาพระคัมภีร์มาแล้ว ลองบอกเล่าเรื่องราวของโซโลมอนในความเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยครับ